สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ แก้วประเสริฐครับ ผู้พิการประเภท 3 นะครับ วันนี้จะมาบอกสาระและสิทธิประโยชน์ของผู้พิการนะครับ เรื่อง ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าเดินทาง ไปโรงพยาบาลนะครับ ขอได้ที่ เขต หรืออำเภอหรือพม.นะครับพมจ.นะครับ จะได้ครั้งละ 3,000 บาทหรือ 5,000 บาทนะครับ แล้วแต่เคสนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ลงมาดูที่บ้านเรานะครับ จะมาสอบถามเราครับว่าไปโรงพยาบาลรถอะไรอะไรยังไงเงี้ย แล้วเขาก็จะมาสอบถามที่บ้านเรานะครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะบอกนั้น ขอเชิญชวนทุกคนเข้าร่วมองค์กรผู้พิการ หรือผู้ดูแลผู้พิการด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้ก่อตั้งองค์กรผู้พิการ ถ้าเรารวมตัวกันได้ 3,500 คนนะครับ เราสามารถทำอะไรเกี่ยวกับองค์กรได้อีกหลาย ๆ อย่าง โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ การสมัครองค์กรนี้ฟรีนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะสามารถต่อยอดไปได้สิทธิประโยชน์ของเราหลาย ๆ อย่างต่อไปครับ เรื่องนี้ต้องเข้าไปดูในกลุ่มขององค์กรผู้พิการนะครับ ตอนนี้เรากำลังรวมตัวให้ได้ 3,500 คนอยู่นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปช่วยเป็นกระบอกเสียง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้ดูแลผู้พิการนะครับ เข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์หลาย ๆ อย่าง ที่ผมจะนำมาบอกนะครับ ส่วนวันนี้เลย หัวข้อที่ผมจะนำมาบอกคือเรื่องค่ารักษาหรือค่าเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ จะขอได้ที่เขตที่อำเภอหรือพมจ.นะครับ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้เลยมี 1 บัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรผู้พิการถ้าเป็นผู้พิการนะครับ ต้องมีสำเนาผู้พิการด้วย แต่ถ้าไม่เป็นผู้พิการก็ขอได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นโรคที่เรื้อรังนะครับ ใช่ แต่ถ้าผู้พิการเลยจะขอได้แน่นอน 3 ทะเบียนบ้าน 4 สำคัญนะครับ ใบรับรองแพทย์ทุกครั้งที่เราหาหมอครับ เราต้องเอามายื่นกับที่สำนักงานเขตหรือว่าอำเภอหรือพมจ.นะครับ ใบรับรองแพทย์นะครับ อย่าลืมนะครับ 5 สมุดบัญชีครับ หรือสมุดบุ๊กแบงค์นะครับ ถ้าจะให้ดีเป็นของธนาคารกรุงไทยครับ เงินจะเข้าไวกว่าธนาคารอื่นแต่ธนาคารอื่นก็ได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับที่ผมจะบอกก็คือมี เอกสารที่ต้องใช้คือบัตรประชาชน ถ้าเป็นผู้พิการใช้บัตรผู้พิการด้วย ทะเบียนบ้าน ใบรับรองแพทย์สมุดบัญชีนะครับ5อย่างนะครับ ท่านภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนไปขอที่นั่นนะครับ จะสะดวกและรวดเร็วนะครับ หรือว่าถ้าใกล้พมจ.ลองไปที่พมจ.ดูนะครับ ลองดูครับอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์อีก1ข้อนะครับที่ผมจะมาบอก ก็มีหลากหลาย สิทธิผลประโยชน์นะครับลองเข้ามาดูคลิปผมกันลองเข้ามาติดตามกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกท่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รู้หมดนะครับบางทีก็ต้องกลับไปถามเจ้าหน้าที่เขานะครับเพราะว่าผมรู้เท่าที่รู้จริงๆครับความรู้ผมน้อยเหมือนกันนะครับผมเป็นผู้พิการเหมือนกันครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามที่รับชมนะครับ ถ้าเห็นว่าดีกดแชร์ให้เพื่อนได้นะครับขอบคุณครับ